Hello guys สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนายต้นนะครับผมฮู้วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะทุกคนนะครับผม และอยู่ในเกมไอ map อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ <laughs> จำชื่อ map ไม่ได้ มันชื่อว่าอ่า Jet Jetpack Escape นะครับนะก็คือหลบหนีด้วยการใช้ Jetpack นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่า โอ้โห นี่ครับมันจะมีหลอดสีฟ้าๆเอ้ยอะไรอ่ะเขาลงกิจกรรมวัด คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวดู เฮ้ย มีแจ้งเตือนนะครับ อัปเดตนะครับวันที่อัปเดตสี่ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน เออ ตอนนี้คือ อ๋อ อันนี้เป็นห้องฝึกเดินใช่ไหมอุ้ย อันนี้เป็นห้องฝึกเดินครับทุกคนเนี่ยมันจะมีระดับนะครับ ซึ่งตอนนี้ความเร็วของเราน่าจะอยู่ที่ระดับสองนะครับ ขึ้นไปแปดสิบเก้าแล้วมันจะเร็วขึ้นไหม น่าจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ ดูไปแล้วนะครับ ไหนดูซิ ถ้าเราไอ้นี่ปั๊บ อ๋อ นี่ครับทุกคน เราวิ่ง เราวิ่งเขาเรียกอะไรวิ่งเก็บความเร็วนะครับ แล้ว jetpack เราก็ jetpack เราสามารถสูงสุดได้สิบนั่นเองนะครับนะ โอเค let's go let's go อันนี้คือเราโดดไปเรื่อยๆใช่ไหม รู้สึกว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้ได้นะทุกคนนะ เออ มันน่าจะเร็วกว่านี้ได้ ไปครับ ด่านแรกเราผ่านแล้ว เราไปด่านที่สองกันครับผม let's go โอ้ยตัวอะไร ตัวอะไรก่อน ตัวอะไรโกน ตัวอะไรโกน เออ อุ้ยมี monster ด้วย โอ้โห ด่านสองมี monster ด่านสองมี monster ด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเหมือนอะไร เครื่องวิ่ง เครื่องวิ่งนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ยไหนดูซิ เครื่องวิ่ง เครื่องวิ่ง มับกดวิ่งครับ อ๋อ มันจะเป็นการเหมือนแบบ auto run นะครับ เราจะได้ไม่ต้องกดเอง เพราะปกตินี่ถ้าเราเดินมันก็จะเพิ่มเอง อันนี้เราเป็นระดับไอ้นี่แล้วนะทุกคนนะครับ มันก็จะ เป็นการปั๊ม <laughs> ถ้าพูดง่ายๆคือการปั๊มอ่ะ เออ ปั๊ม ปั๊มการ การวิ่งนะครับ การวิ่ง เออ นะ ตอนนี้รู้สึกว่า jetpack เรายังอยู่ที่สิบนะทุกคน เดี๋ยวเรารอวิ่งสักให้ได้สักเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ถึงเจ็ดนะ เออ ให้ได้สักเจ็ดก่อนแป๊บหนึ่ง let's go อ่า โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ เราจะไป อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง สวมใส่แล้ว อันนี้คือขั้นที่สองจะต้องมีถ้วยรางวัลสามอันนะครับ ถ้วยรางวัลจะอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าถ้วยรางวัลแล้วถ้วยรางวัลเราน่าจะไปเอาข้างในนะ คิดว่า โอ้โห ดูปีกอันนี้ยังสวยนะครับ อันนี้สวมใส่แล้ว อ๋อ นี่ไงทุกคน เราต้องเอาถ้วยรางวัลมาแลก เออ เราเอาถ้วยรางวัลมาแลกนั่นเองนะครับทุกคน เออ ตอนนี้เราใกล้เวลแปดแล้วทุกคนมา เดี๋ยวเราไปเวลเก้ากันเลยแล้วกันนะครับนะ ไป let's go ตอนนี้เราก็ปั๊มกันก่อนนะ ปั๊ม ปั๊มไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เออ ปั๊มไปเรื่อยๆก่อน นะ ปั๊บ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  อ่า เราถึงเวลเก้ากันแล้วครับทุกคนนะ เวลเก้าอย่างว่องไว รู้สึกว่าจะวิ่งไวขึ้นนะครับนะ เออ มา จะผ่านด่านที่สองไหมมาดูกัน let's go let's go ฮึบ ฮึบเฮ้ย มีคนตก เฮ้ย เกือบตก เกือบตก อู้นิดเดียว let's go เลย โอ้โห บางคนคือเขาบินผ่านด่านแรกไปเลยอะทุกคน <laughs> คือเขาผ่านด่านแรกเลย อันนี้คืออะไรอะอันนี้คือ อ๋อวิ่งมาเอาอ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วทุกคนเอ่อมันคือถ้วยรางวัลนั่นเองนะครับนะมันคือถ้วยรางวัล นะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาไหนเฮ้ยอย่างนี้ก็แจ่มสิครับด่านแรกผ่านมาแล้วไปครับด่านที่สองอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วถ้าถ้าถ้าขึ้นอันนี้อ่ะ อันนี้ไม่ได้หรออ๋อมันเป็นถ้วยรางวัลเหมือน double แบบ double นี่ครับได้มาสองอันแล้วอีกอันหนึ่งเราจะได้ jetpack ใหม่นะครับเราจะได้ jetpack ใหม่ เออไปครับไปครับเฮ้ยผมลองบินแบบขึ้นอุ้ยมันก็ได้นี่หว่ามันก็ถึงนี่หว่าแต่แต่ต้องรอตรงนี้นิดนึง เฮ้ย ไปครับอ่าโอเคตอนนี้ได้ jetpack อันที่อันอันที่สองมาแล้ว นะครับ let's go อันนี้จะบวกขึ้นมากขึ้นนะเป็นเป็นจากสิบเป็นสิบสองนะทุกคนเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนเรานั่งปั๊มแค่ด่านแรกเราก็ชนะแล้ว เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นผมว่าด่านต่อไปน่าจะแบบเหมือนเป็นการเพิ่มมากขึ้นนะเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู ไปเว้ยตอนนี้เราเราต้องหนีไอ้ไอ้ตัวนั้นก่อนเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาตามเพื่อนมันตามเอือโอ้โหแต่ว่าของเรามัน jetpack มันน้อยว่ะทุกคนเออ jetpack ของเรามันยังน้อยอยู่นะครับการวิ่งของเรามันก็ยังช้าอยู่นะฮะ โอเคไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป let's go let's go ปั๊บ ปั๊บอ่าโอเค ทุกคนว่าผมจะผ่านด่านนี้ได้ไหมผมว่าได้ผมว่าได้ไปครับตรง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 ครับ เพื่อนเพื่อนเอ้ยได้ได้เว้ยทุกคนอุ้ยอันที่สองได้ห้าเลย let's go โอ้ได้ห้าอย่างนี้ผมไป ผมไปอันนี้ก่อนเลยครับนี่ เรียบร้อยรู้สึกเหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นไหม น่าจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับรองเท้าเนี่ยนะความเร็ว ความเร็วน่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ ไม่รู้เท่าไหร่แต่น่าจะเพิ่มขึ้นอยู่นะครับอันนี้มีคือการเกิดใหม่นะครับนะก็ ถึงเลเวลยี่สิบนะครับเราก็จะสามารถเพิ่มความเร็วจากคูณหนึ่งเป็น หนึ่งจุดห้า ได้นะครับนะเออแล้วก็จากจนถึงเวลยี่สิบไอตัวเนี้ยเป็นระดับห้าสิบได้นะครับดูโลกซิโลกที่หนึ่งวิโลกที่สองนี่คือระดับหนึ่งร้อยห้าสิบรู้สึกว่าจะมีหลายโลกนะทุกคนมี skin อะไรไหมไม่มีครับยังไม่มี <laughs> มันต้องซื้อมันต้องซื้อนะครับนะมันต้องซื้อตรงประมาณนู้นนะครับนะเออเดี๋ยวรอว่ากันนะวิไอ้นี่ไอ้นี่คุณคุณเอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าอ๋ออันนี้อันที่สามครับอันนี้อันที่สาม ผมว่าจะเจอเทพทูซะแล้ว นะเอออาจจะเจอเทพทูซะแล้วตอนแรกนะครับผมนี่อันที่สองแล้วนะครับ ไปเว้ยไปเว้ยเวลสิบสี่แล้วไวจัดเวลสิบสี่ไวจัด อย่างนี้เรา เรารีบไปดีกว่าครับทุกคน ผมลองดูนะทุกคน ปึ๊บ อ่าโอเค ปั๊บไอ้ตก <laughs> ตกตกตกนิดนึงโอเคสวยไปครับรอไปด่านที่สอง let's go ทุกคนว่าผมจะไปถึงด่านที่สามไหม ทุกคนว่าผมจะไปถึงด่านที่สามไหม ผมว่ามีสิทธิ์ถึงนะทุกคนอุ้ยโอ้โห เกือบตกนะครับมาดูกันว่าด่านที่สามจะเป็นยังไง นะปึ๊บอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้มันไปฝั่งนู้นเลยเหรอถึงไหมวะทุกคนถึงไหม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  เออตัวเกือบ เกือบเกือบเกือบโอ้สุดหลอดอ่ะอุ้ยไม่ถึงอันนี้ไม่ถึง โอ้สุดหลอดจริง นะครับเราต้องมี jetpack ใหม่นะครับถึงจะถึงถึงเราจะผ่านไปได้นั่นเองนะครับนะเออ เราต้องมี jetpack ใหม่อ่ะทุกคน นะครับเฮ้ยโอ้โหตกอุ้ยมันมีถึงด่านเก้ากันเลยทีเดียวทุกคนมีถึงด่านเก้านะครับเราจะต้องไปให้ถึงนะทุกคนเออไปเว้ยไปเว้ยฮึบฮึบฮึบด้วยการขี่ jetpack นี้ ตกอีกแล้วมันไม่ทันใจอ่ะทุกคน <laughs> มันไม่ทันใจเว้ยมันแบบมันช้ามันช้า เออแต่ไม่เป็นไรในระหว่างที่เราวิ่งเนี่ยทุกๆการวิ่งของเรามัน ผมว่ามันมันไม่น่าจะมีแรงส่งมาเกี่ยวข้องนะ jetpack อ่ะเออ ถ้าถ้ามีน่าน่าจะเป็นอีกอันหนึ่งมากกว่าอันนี้มันไม่ไม่น่าจะมี ผมไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอ้โหแล้วผมเจอข้างหน้าเลยสวยสวยครับเวลสิบเจ็ดแล้ว เราเอาห้าก่อนแล้วกันนะครับพอดีมันยังไม่ถึงนะครับเราจะต้องเอ่อเอา jetpack ระดับสามนะทุกคนนะครับก็คือสิบห้าเฮ้ยแต่นี้สามร้อยโอ้โหสามร้อย เราได้ทีละห้าวัตตาฟ้าแหมน โอ้โห อยากจะร้องไห้ กว่าเราจะได้กว่าเราจะได้อีกอันหนึ่งคือแบบนานมากอ่ะคือเราต้องปั๊มปั๊มนานมากอ่ะจริง ยาวๆเลยอ่ะหรือไม่เราอาจจะต้อง เราอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าการวิ่งนี่ผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เพิ่มความเร็วอะไรเลยเว้ยจริงๆเอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่เพิ่มมันเพิ่มนะทุกคนแต่ว่าแบบ มันดูเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นอะการวิ่งอะ เออมันทำให้เราแบบ หลบหลีกแถวตรงนี้ได้มากขึ้นผมว่าด่าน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 ต่อไปอาจจะอาจจะช่วยได้อาจจะช่วยได้นะไม่แน่ไม่แน่เออไปครับไปครับในระหว่างนี้ หลบซ้ายครับมันตามเรามันตามเราแต่ตามเราไม่ทันหรอกเพราะเราเราตรึงเราตึงตอนนี้เราตึงแล้วเราเริ่มตรึงแล้ว เออ อุ้ยไอ้นั่นแม่งบินไปนู่น <laughs> ไอ้นั่นแม่งบินไปนู่นเลยโอเคตอนนี้เรามาถึงระดับนี้แล้วครับ ไปเว้ยไปเว้ยเนี่ยมันเพิ่มทีละห้าครับนะแต่ผมอะรู้สึกว่าความเร็ว รองเท้ารองเท้านี่มันมีอ่าการเพิ่มความเร็วนะทุกคนเมื่อกี้มันเพิ่มหนึ่งใช่ไหมอันแรกแล้วก็เพิ่มสองไอ้เพิ่มห้าแล้ว นะครับนะการวิ่งของเรามันก็จะเร็วขึ้นนะเฮ้ยมีการเกิดใหม่เกิดใหม่เราเกิดใหม่เลยไหมเกิดใหม่เลยครับนี่เกิดใหม่เกิดใหม่เราจากวิ่ง วิ่งห้าตอนนี้วิ่งแปดครับนะวิ่งแปดแล้วก็ การวิ่งนี่น่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะต่อไปนี่คือระดับเจ็ดสิบไอ้ห้าสิบนะทุกคน ไปครับในระหว่างนี้เราก็ให้มันปั๊มไปก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันปั๊มเร็วมากนะทุกคนมันปั๊มไวมากนะครับในระหว่างนี้เราเราปั๊มไปก่อน อ่าพอเราปั๊มเสร็จปั๊บ jetpack เราสิบสองอยู่เลย เราจะต้อง อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วผมรู้แล้วว่าทำไมถึงต้องวิ่งเร็วทุกคนคือวิ่งเร็วอ่ะมันทำให้เราแบบเหมือนเหมือนเหมือนปั๊มของได้เร็วขึ้นอ่ะเออประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ เออมันปั๊มของได้เร็วขึ้นนะทุกคนนะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ย มันปั๊มของได้เร็วขึ้นเว้ย ปั๊บเห็นไหม ถ้าถ้าสมมุติว่าเราวิ่งเร็วเนี่ยตรงเนี้ยเราวิ่งปึ๊บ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 เราเราเอาถ้วยได้แล้วเราเอาถ้วยได้เยอะแล้วทีนี้ นะครับเออเราสามารถเอาถ้วยได้เยอะขึ้นเว้ย ดังนั้น เอ้าโอ้ยตรงนี้สร้างหล่อผมนึกว่ามันก่อได้ <laughs> ผมนึกว่ามันก่อได้นะครับแต่ตอนนี้เราบวกแปดไงเราจะบวกแปดสิ่งที่เราจะเอาต่อไปนะครับก็คือห้าสิบนะครับนะบวกสิบในการวิ่งนะครับรองเท้าแล้วก็ jetpack ตอนเนี้ยผมมองไปที่อันเนี้ยสามสิบห้านะครับสิบห้าเราจะได้ผ่านด่านอื่นนะครับตอนนี้เรายังไม่ผ่านด่านสามนะทุกคนด่านสามนี่คือ ไม่ไอ้ jetpack ของเรามันไม่มันไปไม่ถึง นะครับมันไปไม่ถึงจริง ดังนั้นเราต้องรอครับ แล้วเรานี้เราวิ่งเร็วขึ้นครับเร็ววิ่งเราวิ่งเรารีบวิ่งครับรีบวิ่งรีบวิ่ง เออไอตัวนี้ไอตัวนี้ช้าครับทำอะไรเราไม่ได้ ปั๊บเบลห้าละไป อีกเท่าไหร่เมื่อกี้สามสิบห้าใช่ไหมทุกคนสามสิบห้าสามสิบห้าก็อีกอีกเมื่อกี้สามสิบห้ายี่สิบเป็นยี่สิบห้า ประมาณห้ารอบอีกประมาณห้ารอบโอเค โอเคห้ารอบแล้วอุ้ยโอ้โห jetpack หมด ลืมดูลืมดูว่า jetpack หมดทุกคนโอ้โหไวจัด คือแบบมันมันไม่ทันใจวัยรุ่นโจอะทุกคนมันไม่ทันใจวัยรุ่นโจเลยจริงๆ เออ ดืบโดดขึ้นครับ โดดขึ้นครับหลบ หลบ อ่าโอเค ไปครับคือถ้าเราจะผ่านด่านนั้นนะเราจะต้องมี jetpack เวลสามนะทุกคนนะ ผมคิดว่านะ เราต้องมี jetpack เวลสามเว้ย ไม่งั้นเราไปไม่ได้เราไปไม่ถึง ไอ้เราเราให้เต็มก่อนครับ เราวิ่งผ่านอย่างนี้เลยเพราะว่ามันมันมันเป็นมันมันจับแค่ตัวเดียวนะครับดังนั้นเราวิ่งผ่านอย่างนี้เลยยี่สิบสองแล้วโอเคสวย สวยเลยสวยเลยสวยเลยไปครับไปครับไปกันต่อครับ ฮึบโอเครอปั๊บโดดโอเคสวยแล้วเข้าหนึ่งก่อนอ่าโอเคเป็นยี่สิบสาม ฮึบฮึบไปเลยครับเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยโอเคสวยครับสวยครับ สวยครับเฮ้ยอันนี้ไม่เอาแล้วพอละ ไปครับไปครับรอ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 ชาร์จรอชาร์จเนี่ยทุกคนมันวิ่งมันวิ่งกระโดดได้แล้วอ่ะตอนเนี้ยคือถ้าเราแบบถ้าเราเร็วอ่ะ เออ ไปครับไปครับไปครับตอนนี้เราได้ยี่สิบแปดแล้วทุกคนอีกแค่สองครั้งอีกแค่อีกแค่อีกอีกแค่สองครั้งลิ้นพันเฉยอุ้ยตกเฉย ตกเฉย โอ้โหอย่างรู้อ่ะ let's go เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมวิ่งไวมากเลยนะทุกคน แป๊บเดียวเราเวลยี่สิบเก้าแล้วอะทุกคนเออ มันเพิ่มเร็วมันเพิ่มเร็วนะครับมันเพิ่มเร็วไอ้ตรงนั้นมันเป็นเหมือนแบบจุด on อ่ะจุดจุดไว้ให้ให้คน on เฉยๆอ่ะ เออมันเป็นจุดแบบว่าเรา on on ไว้แล้วเราก็ปั๊มปั๊มการวิ่งอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วการวิ่งมันมันถ้าเราเกิดใหม่ก็คือเริ่มใหม่นั่นเองนะครับนะเออ ดังนั้น เราต้องคิดว่าเอ้ยอุ้ยหูเกือบตกโอเคครับสวยครับมาเวลสาม ตดิง ซื้อเลยครับอ่าโอเคเป็นสิบห้านะทุกคนนะเราต้องผ่าน เราต้องผ่านไหนดูซิมันถึงไหมเอ้ยมันถึงสามอันทุกคนมันถึงสามอันอยู่ เอออย่างนี้จัดว่าแจ่มครับอย่างนี้จัดว่าแจ่มปรึ้นปรึ้นโอ้โหเฮ้ยนานอยู่นะทุกคน jetpack อะ อุ้ยแต่แต่แต่เราไม่ปล่อยให้มันรีเลยอะเออเราไม่ได้ปล่อยให้มันรีเลย <laughs> ดูนะทุกคนถึงถึงถึง ถึงถึงอันที่สามถึงอันที่สามโอเคสวย ในระหว่างนี้เรารอรีเต็มครับรอรีเต็มไปครับไปครับ ไปครับอือหือ อือหือ โอเคผมรู้สึกว่ามันจะมีป้ายเว้ยทุกคนนี่ไง แนะนำครับมันจะต้องเป็น ระดับสามสิบห้านะในการวิ่งนะครับอ๋อมีแนะนำด้วยโอเค ฮึบวุ้น โอเครอครับรอรอ ฮึบฮึบถึงไหมถึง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 อาจารย์ถึงถึงถึงโอเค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 ด่านสามเราจะผ่านแล้วครับไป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 ครับถึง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 โอ้โหสวยสวยเลยสวยเลยสวยเลยไปครับไปครับเอ้ยมันเหมือนมีการไอ้นี่โอ้โหยี่สิบห้าทุกคน <laughs> เพิ่มแบบทวีคูณมากเพิ่มแบบอันนี้ต้องเลเวลสี่ห้านะครับแล้วก็ถังสีฟ้าโอเคตอนนี้เรายังไม่ถึงนะทุกคนตอนนี้ยังไม่ถึง เรายังไม่ถึงอ่า jetpack ตอนนี้เราต่อไปเราสามร้อยนะทุกคนเอ้ยแต่มันยี่สิบห้าไงมันยี่สิบห้ามันก็ตกประมาณสิบสองรอบอ่ะเอ้ยใช่ไหมวะสี่สี่รอบก็หนึ่งร้อยสี่รอบก็หนึ่งร้อย มันต้องมันต้องวิ่งทั้งหมด เฮ้ยเอาผมวิ่งผ่านในนั้นเฉย <laughs> ผมวิ่งผ่านในนั้นเฉยมันต้องวิ่งทั้งหมดเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ สิบสองรอบนะครับสิบสองรอบให้ไปถึงเอ้ยตกลืมลืมรีเราเราต้องวิ่งทั้งหมดสิบสองรอบนะทุกคนนะครับนะเออเราต้องวิ่งทั้งหมดสิบสองรอบในระหว่างสิบสองรอบนี้เราก็ได้ปั๊มเท้าไป <laughs> ปั๊มรองเท้าไปนะครับนะระหว่างนี้เรารีครับเรารีเราจะไม่เสียเวลานะครับนะอันนี้รอบแรกนะทุกคนไปเว้ยฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคสวย ไปรอไปครับ ถึงครับเหลือเหลือ ถึงครับอันนี้ถึงแน่นอนอันนี้ถึงแน่นอนโอเคสวยวู้เกือบตกเกือบตกนิดเดียวครับเกือบตกไปครับไปครับโอ้โห จะปุ๊บอ่าโอเคสวยครับสวยสวยเลยอย่างนี้สวยเลยสวยเลยโอเค โอ้แต่ถ้าเราผ่านด่านนี้ไปนะครับบอกเลยว่าต้องต้องไอ้นี่เหมือนกันอะต้องใช้เวลาเหมือนกันอะ เฮ้ยแต่รองเท้ารองเท้าเราห้าสิบนี่หว่าใช่ปะ นี่ไง เออเพิ่มทีละร้อยเอ้ยเพิ่มทีละสิบห้าครับอย่างนี้แล้วเรามาวิ่งนะเขาบอกว่าให้เราถึงเวลสี่สิบห้านะครับเราจะถึงเราถึงจะผ่านด่านเมื่อกี้ได้เอ้ยเราต้องเราต้องรีบไปเว้ยทุกคนถ้าเราไปเร็วอ่ะเราจะเห็นไอ้นี่เมื่อกี้ตอนแรกหนึ่งใช่ไหมเป็นห้าเป็นยี่สิบห้าแล้วทุกคนยิ่งยิ่งเราแบบไปด่านไกลๆเว้ยเราจะได้ไม่ต้องปั๊มหลายรอบเออประมาณนั้นประมาณนั้นในระหว่างนี้เราก็รอปั๊มครับทุกคนโอเค let's go อ่าโอเคครับทุกคนโอ้โหโคตรไว <laughs> สี่สิบห้าไวมากไปครับไปครับโอ้โห อุ้ยผมว่ามันมันมีส่วนแล้วแหละจริงๆมันมีส่วนแล้วแหละแต่ jetpack มันก็มีการคำนวณไอ้นี่อยู่ดีอะแต่ว่ามันมีส่วนแล้วแหละจริงๆ <laughs> การวิ่งอะ มันเร็วมากทุกคนเร็วแบบเร็วมากๆ เอออ้าวตก ตรงนี้เราต้องรอครับรอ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  เออรอรอ คือเรา มาสี่สิบห้าแล้วทุกคนสี่สิบห้าแล้วผมว่า ผมว่าถึงเราจะผ่านด่านสี่ไปด้วยกัน let's go ไปครับไปครับไปครับรอรอตรงนี้รอโอเคเขาบอกว่าเราต้องมี jetpack นี้นะครับแล้วก็อ่าสี่สิบห้านะซึ่งสี่สิบห้าแล้วมาดูกันว่าจะถึงไหม บินวู้ถึงไหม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  โอ้ไม่ถึงทุกคนนิดเดียวครับผมว่าน่าจะออกน่าจะต้องออกตรงปลายเว้ยทุกคนเราออกเราออกต้นไง เออเราออกต้นไงมันเลยทำให้แบบ อ่ามันตกง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ไอ้นี่เราวิ่งผ่านจนแบบมันมันมันเศร้าแล้วน่ะเออมันเป็นเหมือนตัวแก๊สนะครับตัวแก๊สใน Minecraft อ่ะคล้ายๆเลย เออไปครับไปครับไปครับโอ้โหไวจัดไวจัด ไวจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ถึงแน่นอนอันนี้ถึงแน่นอนแต่เมื่อกี้นิดเดียวครับทุกคนนิดเดียวจริงๆแบบ นิดเดียวมากๆอ่ะ เราต้องแบบปลายๆปะแล้วก็บิน <laughs> เฮ้ยถึงว่ะทุกคนถึงว่ะโอ้ย <laughs> ไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึงได้ไงกูโอ้โหแล้วเขาแนะนำสี่สิบห้าแสดงว่าเราต้องเราต้องลดมันนิดหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่นะเฮ้ยผมเอานี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ให้มันเป็นเลขให้มันเป็นเลขกลมๆเออให้มันเป็นเลขกลมๆเฮ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะนิดเดียวเอง คือต้องปลายมากๆหรือเปล่าต้องปลายแบบปลายสุดๆอ่ะหรือเปล่านะคิดว่านะ เออ <laughs> ไม่เป็นไรในระหว่างนี้เราเราแบบเรารอเรารอ อ่าตรงนี้ประมาณหกประมาณประมาณห้าประมาณหกน่าจะถึงละ เออ ห้าหกเจ็ดนะครับเนี่ยเราขึ้นไปละฟิง ยอบนี่เห็นไหมตามเกณฑ์นะครับตามตามที่คิดมาเยอะนี่แล้วแล้วตรงเนี้ยบอกว่าสี่สิบห้านะทุกคนดังนั้นเรามาดูว่าจะสี่สิบห้าหรือเปล่า บินฟิว โอ้โอ้ อุ้ยเอาโอ้ ทุกคนมันมีเลือดออกด้วยอุ้ยโอเคโอเคผมเข้าใจละ ผมเข้าใจการเล่น jetpack ละเราเราไม่จำเป็นต้องกดแบบกดกดกดแช่ไว้ทุกคนเออถ้ากดแช่เนี่ยมันจะเสียพลังงานเว้ยเราแบบเราค่อยๆพุ่งเออ เราค่อยๆพุ่งฟิวจุ๊บนี่เห็นไหมเออเราค่อยๆพุ่งได้นะทุกคนเนี่ยค่อยๆพุ่งอ่ะมันจะลดช้าเว้ยเฮ้ยโอเคโอเคได้ถึงละ ไม่ถึง <laughs> ตรงนี้มันมันประมาณเจ็ดแปดอ่ะเจ็ดแปดน่าจะถึง ทุกคนแต่ตรงเนี้ยผมแบบ ผมแบบบิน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 ได้เลยอ่ะเออโอเคสวยครับสวยครับสวยครับอุ้ยผ่านด่านง่ายมากเลยเฮ้ยโอ้โหเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับนะเสียจังหวะตรงผ่านด่านง่าย <laughs> เดี๋ยวจังหวะตรงนั้นนิดนึงนะครับปึ๊บโอเคสวย สวยไปครับอ่า อย่างนี้อย่างนี้มาด่านสอง ด่านสองโอเครอรอตรงนี้ต้องรอนะครับตรงนี้ต้องรอเออ เราเรา test ละเรา test ละเรา test ละ ปึ๊บอ่าตรงนี้ต้องบินขึ้นนะทุกคนนะเพราะว่ามันมันมันสูงนะ มันสูงนะครับนะมันมันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน อ่าตรงนี้มันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆโอเค ปั๊บเรียบร้อยอ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยประเด็นเลย ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวรอ อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปครับบิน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 ครับโอเคสวยเฮ้ยอันนี้นิ่งอันนี้นิ่งอันนี้นิ่งโอเครอรอไปครับไปครับไปครับปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคสวยฮ่าได้ trick แล้วได้ trick แล้วทีนี้เขาบอกให้เราลงนะครับเขาบอกให้เราลง โอเคไปครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บหุยหุยหุย เย่ผ่านแล้วทุกคนโอ้โห โอ้โหแล้วอันนี้บอกว่าระดับเจ็ดสิบนะทุกคนคือตอนนี้เราเกิดใหม่ได้แล้วนะครับเราเกิดใหม่ได้แล้วเออเราเกิดใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ตริงโอ้โหแจ๋วเลยโอ้โหอืด <laughs> อืดอย่างเห็นได้ชัดทุกคน อืดอย่างเห็นได้ชัดเดี๋ยวเราวิ่งก่อนนะครับนี่อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมต้องมีที่ปั๊มไว้ทุกคนก็คือว่าเอาไว้แบบเพิ่มอัปเกรดให้มันเร็วขึ้นนี่เองนะครับนะเออ ผมเข้าใจแล้วแล้วเมื่อกี้ถ้าเราผ่านจนไปถึงไอ้นี่ได้ได้จนถึงเขาเรียกอะไรหกรอบเจ็ดรอบเราได้ไอ้ตัวนี้มาแล้วทุกคน jetpack สี่เนี่ยเออถือว่าไม่ยากครับไม่ยากผมเข้าใจแล้วว่า jetpack มันมันต้องค่อยๆเล่นนะครับนะเออก็ประมาณนี้นะทุกคนนะครับก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปนะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับขอ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ โอเคครับทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันครับผมบ๊ายบาย let's go.